เขาเนี่ยเขาเนี่ย คือเอาเยอะ ถ้าถูกทุกคนเยอะ
Like taking candy from a baby.
ไฮโล ว่า
もう好きになった？シリアルシンガーアットドリック。もう好きになった？
ห้าห้า
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้ก็ฮีโร่ Hellbringer นะผม ตัวโกงที่สุดตลอดชาติ
พี่บอลฝากมานานหน่อย
เล่นเลนกลาง เฮ้ยไพโลไปบนนะเฮ้ยไปล่างไปล่าง
เดี๋ยวตามกูไปหา
เฮ้ยมันไม่ไปปะ ได้หลุนล่างนะเว้ย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ใครได้ลุ้นล่าง
ไพโลไพโลบอกล่างไว้ก่อน
พี่บอลฝากมานานหน่อย
เกมนี้ผมก็เจอตึง ช่วงนี้เจอตึงบ่อย
มานามานาเนี่ย
ๆมีแต่คนรีมา สกอร์แบบเฟี้ยวฟ้าวทั้งนั้นเลย อ่ะผมเปิดให้ดูแบบ นิดๆหน่อยๆแล้วกัน คนนี้หนึ่ง
พี่มันเกิดแล้ว
เกิดดิไม่ได้ไปยืน
อ่ะกับคนนี้อีกหนึ่งนะ ไพโลนี่ก็ skill รัวๆ ข้างบนนั่นไหวใช่ไหมพอยืนได้นะ
พี่บอลระวังโดนฆ่านะไม่ได้ยังไม่มีสโมก
มัน skill แน่เลยเนี่ย
ที่มาเยอะอยู่
ยิ้มมันอะเยอะ ระวัง
ล่างไม่มีใครหายนะผมก็เสี่ยวเข้ามาแก๊งผมเหมือนกัน เจ็บปวดรวดร้าว
ถอยถอยพี่ ถอย
ที่ผมฆ่าเขาไปได้แล้วตัวหนึ่ง โอ้ยเหี้ยเจ็บ คิวหนึ่งมันเวลสามแล้วนี่หว่า ชิบหายมันหกแล้วมันอัดมานานแล้วรอบนี้มันล่อจัดเต็มแน่เลยเนี่ย เฮ้ยล่างตัวอะไรหายวะ แม่งมัดอ๋อหมอบอยู่หมอบอยู่กูหลอน <laughs> กลัวเขาจะมาแก๊งเราไง
รถทางยิงเขาดิ
ผมไปตัดรูนบนภาวนาให้ออกรูนจริงแล้วกัน ขอหน่อยเถอะ สวยสัตว์รูนล่าง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
มันดึงติดไปตัวนึง
รูนล่างรูนจริง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง ศัตรูหายไป
คิดว่าเขาจะไปล่างนะหรือไม่ก็ฆ่าผมแหละถ้ารูนดีนะเพราะเขาก็หกเหมือนกัน อ่าโดนอุ้ย double ไอ้เหี้ย
มึงเห็นยังนั้น
อะไรอะ
กูหยิบในฮาวมาหยิบสเกลอะ
เออเห็นแล้ว
บอกนะ
เอามาวาดนะ
อืม
ถ้ากวนตีกูฆ่าได้ปะวะ
พี่บอลเรียบร้อย
เพราะว่าถ้าผมตีผมฆ่าได้นะ
ตันไว้ ไม่ตันแล้วก็
มานาวมันหมดอ่ะ
น่าจะตาย แลกชีวิตกันไป เล่นรองเท้าอะไรดีวะผมเล่นโกดมาร์ดีกว่า
พี่ยืนโซนนี้แนะนำ
ระวัง
ผมช่วยไม่ได้ผมยังไม่ได้อัพสโมกอ่ะ
ใช่ใช่
มังกรเราแรงนะเพื่อนคือ
ไม่ต้องตามนะ
ไม่โดนแล้ววะ
ผมไปเช็ค
ผมมั่นใจว่าโดนนะเมื่อกี้ ไอเทมกระดาฟ้าชิ้นแรกครับผมกระดาฟ้า refresh spell มันจะประมาณนี้เลยนะไอ
บอล
Hellbringer อะ
ศัตรูหายไป
ยังดียังได้พี่ไม่ต้องมาผมบอกอยู่ว่าไม่ต้องมา
ศัตรูหายไป
ดึงคลิปเข้าป้อมเลยดึงคลิปเข้าป้อม
ในที่สุดก็ได้ rune จริงสักทีนะกู เล่น Hellbringer เน้นสองนะมันมันจะติดพิษนะ skill หนึ่งก็ fear skill สามนี่เป็น skill ติดตัวกดใช้ได้ก็คือจะ slow ถ้าไม่ได้กดถ้าเป็น passive ติดตัวก็คือมันจะ heal ให้เรา ตอนที่เราทำ damage อะเออ damage จาก skill นะ ulti ก็เรียกมังกรมานั่นแหละ ตอนมังกรลงมาจะโดน stun ด้วยจะมี stun ด้วยนะ อันนี้แหละความโกงของมันคือทะลุ บี เค บี ทะลุทุกอย่าง คาถาฟ้าก็เพิ่มมังกรให้เป็นหลายตัว เฮ้ยมีคน gank มันเนี่ยไมพาโลมันห้าวๆ
สองตัว หอยหาย
อืม
ครับให้มันวอล์กเร็วๆหน่อย
กลางหายแต่ไพโลมันยังไม่ไปไหนอ่ะกูก็ยังไม่อยากไป
ศัตรูหายไป
บนก็ยังสบายอยู่
เออกูก็ยืนฟาร์มไอ้นี่ไป
พี่บอล
เอาแล้ว
รองเท้า
จะกำลังมา
เช็คป่าดูกัน น่าจะไม่มาไม่มีแล้วมั้ง
เอ้ยเฮีย อ้อมเข้าในร้านค้าพี่เดินเข้าร้านค้าได้
ระวัง
ตายระวังไพโลเอ้ยยังอยู่กลางอยู่ เฮียโดนตัน
The darkness is attacking one of your structures.
คู่คู่
เอ้ยไพโลน่าจะไปบนแล้วไป
พี่บอลระวัง
ตันได้ปะล่ะ โดนเฟีย
ไปฆ่ากลางเลยนะเฮ้ยเฮียจังเก็ตหอย
มันจะเสียบสอง หมอบไปแล้ว
พี่บอลระวังด้วยนะ
Slay the darkness.
เฮ้ยมัน ยูโรพอดี
ได้ได้ได้สองถอยมานี่
Warrior of Light them up.
มังกรยังอยู่มังกรแท้งไป
ไม่มีขนาด
เอาเนาะ
Darkness is attacking one of your structures.
โอ้โหมังกรกูหมดก่อน
ตีป้อมเหมือนะ
ไปตาย
เออผมกลับแล้ว รุ่นไหนวะบอล
บนล่าง
ดูล่าง
โอเคโอเคขอแล้วกัน
The dark matter is eliminated.
ทำไมรอบนี้ปอนพูดเสียงเบาจังวะ
กลางคืนแล้วไงกลางคืนมันจะพูดเบา
ไฮโลหาย
หรือไม่ก็นนกับมันพูดแทรกกันเปล่า double ปอระวังไพโลเมื่อกี้ได้ ulti ปะ
ไม่
ไม่ไม่
โอเคกระทาฟ้าเลย จะ stun เขาเยอะดีเว้ย
ทำไมมันดูกล้าๆกลัวๆ
The darkness is attacking one of your structures.
กลางสองวะ
ไม่ได้ละ
กลางเล่นได้
มีลงอ่ะเพื่อน ลงไพโลได้ปะ
มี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 
เออได้อยู่ได้อยู่มาส่วนผม thank you เพื่อน แต่ผมว่าน่าน่าจะน่าจะไม่รอดนะเพื่อนโดนไอ้นี่ด้วย
ได้ไม่ขึ้น
เอ้ย ได้อยู่วะ อ้าวชิบหายมันมาจากไหนเนี่ย
มันหมอบอยู่
คิดเล่นหมอบเน้นหมอบด้วยนะเหมือน skill สามไม่ up อะ
เออหมอบแรง
เหมือนไม่ up สามอะไม่ต้องไม่ต้องไปตามไกลป้อมไปแล้ว เฮ้ยดีนะหลบไพโลได้แต่ก็ตายอยู่ดีวะ พี่บอลต้องมาด้วยอ่ะพี่บอล
สี่ตัว
ไอ้ที่นี่เวลสี่โคตรซ่าเลย
ดูดูล่าง
ไม่ตายแล้ว ตายอยู่เนี่ย
ผมกำลังมาพี่บอล
อย่าไปนะพี่
ได้ได้กูมากูมาเอาไพโลอะพี่ ปลาสองเอาตันเลย
เยสเกลฟาร์มเพลินเลยวะ
อ่ะตัดให้อ่ะ เรียบร้อยตามไม่ได้
หลังไหม
ไปเดินคู่กันดิ ส่วนส่วนส่วนไพโลไว้ได้ไหม
ได้อยู่
คิดว่าไพโลตายเออ
The Hellborn have descended upon a Legion tower.
จากกระทาฟ้าแล้ว
สเกลขวานละ
ขวาแล้วใช่ไหม
ปล่อยให้ขนาดนั้นไม่ขวานก็ไม่รู้อยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่ขวานะกูเห็นมีโกนมากับไอ้นั่น ปอนมังกรกูเหลือสามสิบวิเออมังกรเราจะตีป้อมแรงนะมัน
เอ้ากดคิว
มึงสโมกทำเพี้ยอะไร
จะกดอันนี้
เล่น Hellbringer แม่งมือพัน ดูในป่าให้กูหน่อยดิ
ระวัง
เอ้าไงเป็นว่า จะโดนฆ่าเอง
เออมังกรหมดแล้วพี่บอลอัพสามยัง
ยังยัง
เดี๋ยวต่อไปอัพมาสักเวลก่อนนะ
The darkness is attacking one of your structures.
เฮ้ยปอนเฮ้ยไพโลไพโล ไพโล
เพราะ
สโมกช่วยหน่อยสวย ไพโลเจ็บมาก
เอ้าทำไมไม่สตันวะ
damage เออน่าจะตาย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  กูน่าจะไม่รอด
The darkness is attacking one of your structures.
สวย อย่ายืนเดินคู่กันเออ ปอนหอยมันอันนี้ยังอยู่นะหน่าแมงมันมา
มัด
มันมา
เดี๋ยวต้องหวาดดูสเกลด้วยนะ ตัวผมก็เป็นแค่ตัว skill โง่โง่
แล้วก็สักอยู่นี่อีกเออ
หวาดเห็นไหมนะบอลไอ้เหี้ย
Ultimate Aider.
มึงไม่เห็นเหรอ
ไอ้เหี้ยมันมาเยอะว่ะ
เห็น
ก็คือปล่อยนิ่งๆไม่กลัว ที่ว่าเราเอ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 ากลางกันดีกว่า ได้ปะวะ
ได้ดิ ล่างสามตัว
เออปล่อยล่างไปเลยแล้วเหลือไปบน
The darkness is attacking one of your structures.
ก็ได้ปะ เอ้ยชิบหายแล้ว
The Legion have descended upon a Hellborn
ล็อกอ่ะ
เอาดิ
tower.
ส่วนพี่ อ่ะชิบหายยืนคู่กัน
เอาดิกลาง
The Hellborn
อ่ะนั่นตายนั่นตาย
have descended upon a Legion tower.
สวย ว่ามีใครมากลางนะ
แมงมัด
บิงยังไอ้ที่นี่บิงแล้วนี่หว่า
The darkness is attacking one of your structures.
ตายไหมเนี่ยกูเนี่ย
แมงมันอยู่นี่แมงมันอยู่นี่มันจะอันติป่าวะนั่น กูทาฟ้าแล้วสเกลมานะสเกลมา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 
สเกลสเกลมา
ถอยเลยกูมังกรไล่ตบ
รอรูนเลยเพื่อน
รอรูนี่กูจะตายไอ้ปอนมารอตรงรูนี่กูซื้อฟ้ามา ถ้ามันมานะ ขวาแล้วด้วยสเกล ไม่เชื่อดูมันเดินกันดิ อ่าเรียบร้อย
มันอ้อมอ่ะ
อ๋อมีวาด แรงมาเจ็บมากอ่ะ เออเฟียวให้อีกทีนึง
The darkness.
แรงมัดนี่ต้องตี มีฮันเดอร์ข่าวอย่างนะ สเกลวาดเออ
ระวัง
พะโลอยู่ล่าง แรงมัดจานตีนะ
ระวัง
สวยสเกลสเกลก่อนเออ
シリアルシンガーダブル
สวย ไพโลหลังไพโลหลังไพโลหลัง มันเอามึงบอล
ก็หมายชัดเจน
เอามึงคุ้มกว่าไง แรงมันมา กลับเลยก็ได้แยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
กวนตีนกูนักกูเล่นจอกอขี้แม่ง
ทวินเบสจอเกาะเออ เฮ้ยได้ไหมนะ
Serial killer. Double serving.
ไม่ได้
เฮ้ยได้แซนลงแซนกูหมันไส้ไอ้นี่อีกเอา ไม่มีอันติว่ะยี่สิบวิ
ประเดิมขี้ก่อนเลยว่าเอ้ยเจ้าก่อนไอ้เหี้ยดี
คีบล่าง สเกลน่าจะทำแบ็คคิดว่าน่าจะออก บี เค บี ผมคิดอยู่เนี่ยผมรีเฟรชเลยดีไหมหรือว่าดับแสงก่อน อยากเล่นแบบให้มันแรงๆก่อน
เจดไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ต้องเจดก่อนนี่
เออเจดก็ได้เจดดับแสงแล้วรีเฟรช แต่กิมอมันดีมากเลยกับ Hellbringer เนี่ย ulti ทิ้งเลือด
The darkness is attacking one of your structures.
เต็ม combo กับ skill สาม
แต่ skill สามไม่กระโดดแรงอยู่แล้ว
ก็ใช่ไงเราเอาติดพิษไง spell ต้องออกมาเนี่ยเกมเนี่ยมีหอยหอยกระทาฟ้าซะด้วย
ตรงนี้มีวอร์ด
ข้างบนยังไง ต้องตามไม่ทันอะถ้า ulti อะถ้ากวน ulti อะ
อืม
สเกลนะพี่บอลเอ้ยเฮียบเดินไปแล้วอีก
ได้นะ
แมงไม้ก็ได้พี่บอลเขามีเจแล้วอะ กูว่ามันมีวาดปะเนี่ย ไพโลไพโลเดินมาบอล มีวาดวาด
ระวัง
ล็อกพี่อ่ะ
เออ
อืม
cancel cancel มันมีวาดตรงนั้น
ระวัง
เพื่อนเข้าแล้ว ไพโลหลังไพโลหลัง
Light them up.
เฮียมันเข้ากู สวย โอ้สเกลซูมกู
ダブルタップ。
มังกรบังอยู่ เฮ้ยเฮียเอ้ย
The Legion have
นิด เดียว
นิด เดียว
descended upon a Hellborn tower.
ได้ปะกูดู
เพื่อนจะลงอะบอล
เอาได้ปะ ไม่เอาผมลงได้นะ
อะไร
บูดูบูดูเอาบูดู
กูดูอะ แซมมันบอกอยู่
シリアルシンガー。
สวยต่อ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 
ไม่ความจริงกูคนเดียวก็ตายนะ
ไม่มึงก็บอกมันดิมันก็ถามอยู่ว่าเอาได้ไหมจะลง
ปิดไหมค์
ระวัง
วิ่งหาไพโลอยู่
มันหวานข้างบนนะ
アルティメットローリ
สวย
The darkness is attacking one of your
ア。ダブルタ ップ。
ล็อกใครโอเค
structures.
ล็อกพี่บอล
กำลังไป
レジェンダリー。
สวยไปเลยบนนี้มีหวานนะน่าจะทั้งส้มทั้งฟ้า
ระวัง
บอกเลยจังหวะนี้โคตรแรง
เจาะไว้อะไรละ
เจาะหนึ่งอยู่เลย
ที่เจาะหนึ่งเองเหรอว่ามันแรงจังวะ
ดูเวลห่างดิ
แต่กูคิดว่ามึงแบบสิบเจ็ดสิบแปด
เออ นี่กูสิบสี่เองนะ
ไอ้เหี้ยมึงก็สิบสี่ กูเปิดดูไอ้เหี้ยสเกลตั้งสิบหก
The darkness is attacking one of your structures.
ยืนโซนนี้
บนนี้มีหวาด ตอนไฟเขาจ้องผมแล้วมันจริงๆแหละการไฟมันก็ต้องตัดผมให้ได้อะ ผมได้อันติก็ตัวตายขอให้ได้อันติก็พอ
The darkness is attacking one of your structures.
พอเล่นละ
攻撃だね。
ไพโลไพโลไพโล
もう好きになっ
ตาย
The dark matter is eliminated.
た。
อันนี้ตาย สเกลซูมใครวะ
อันติไม่มี
ตายตายนี่ตาย เกาอยู่ไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มีวาดไอ้เหี้ย
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ใช่ผิด
ว่ามันอยู่แถวนี้แหละพี่ ห้องบนมันมีวาด มันตีทีคอมแทบพังอ่ะไอสัตว์
มันติทีเมื่อกี้พี่กระตุกเลย
อืม
สเกลมึงรอขี้กูเลย มีโดดทีเดียวหายให้
เกาทำ บี เค บี อ่ะจริงๆอยู่แล้วไอตัวนี้มัน ออกแล้วแต่ก็กันกูไม่ได้ถ้ากูนี่ได้ตัดนะ
ต้อง ตีคลิป
คือหยุดให้ได้ก็ล้มมันให้ตายแล้วกัน
ไม่ตีวะไปไหนวะ
หวานนะทั้งส้มทั้งฟ้านะ
นี่มันมานาไม่พอแป๊บนึง
กดเหตุอยู่
อ๋อกดเห็นอยู่ใช่ไหม หอยแม่งกระทาฟ้าวะแม่งเดี๋ยวผมอาจจะต้อง บี เค บี ด้วยไม่ก็หนูสักอัน นี่ปอมมาไล่ฆ่าได้แล้ว เราหาเวลสิบหก มันตามไปแล้ว
นิดเดียว
สวย
ดูล่างนะ
ขอบคุณเพื่อน
เมื่อแต่มึงคุ้มแล้วบอล
Dark matter is eliminated.
กูสองตัว
มามามาแล้วพี่บอลขอบัฟหน่อยถ้าขอบัฟบัฟบัฟ รอเล่นต่อเลย
กลางเลยเนาะ
ดูล่างเก็บยัง
รุนอะไร
ไม่รู้แต่รู้ล่าง
เสี่ยวสเกล
กูไปวิ่งโซนล่างบ้างแหละ ว่าเต็มบ้านเลยตรงนี้ก็มี
ระวัง
ตรงนี้ก็มี
เก็บตัดไปแล้วอะ
เฮ้ยอีกข้างหลังอะพี่ วูดูเนี่ย
พี่บัฟใส่ตัวเองบ้างวิ่งช้าจ๊อกต่อยมาก
ระวัง
วูดูเดินผ่านอะ
กูเล่นตรงๆโอ้โหไม่ได้
มึงต้องมี เค บี ด้วยอะบอล จะได้แบบอยู่ได้ยาว
ไม่ กูบอกกูจะเล่นแรง บี เค บี ไม่จำเป็น
ๆมึงก็บิง
ขอแค่โดดตายสักตัวนึงก็ยังดี
งั้นก็เล่นบิงตายแล้วก็บิงออก เล่นอย่างนั้นถ้างั้นอะ
เออ
อย่างนั้นดีกว่า
เออพี่เกา
ถ้ามึงไม่เล่นบี เค บี อ่ะ สวยตาย อ๋อ กูว่าไอ้เหี้ยเอามาต้องโดนแล้วเนี่ยนาทีเนี้ยนั่นไง โอ้โหตายห่าเลยกู
อันตีใช่ไหม
กำลังจะกด อาร์ ลง
อันตีใช่ไหมไคโลอ่ะ
ไฮโลอันติใช่ใช่ใช่
ไม่มีตัวเบิร์ดกูละ
กูไปเดินด้วยมัน มารับหน่อยอายกดได้ไหมเนี่ยอยากให้เช็คทางนี้มากเลยเนี่ย
ยังไม่ได้กด
ขอบัฟหน่อยพี่บอล โอเค เนี่ยนี่นี่นี่โซนนี้ดิโซนเนี้ย
ไม่ไม่ไม่กูเช็คนี่ก่อน
ถ้ามันมีมันก็เห็นว่ากูวิ่งมา
ทำไม
หอยกระทาฟ้าวะ
แล้วเกามึงต้องมา
อืม
ด้านล่างเลย มันอยู่บนหมดเลยอะ
มีคนยังไม่มีคนว้าวใช่ไหม
ลองเขาเกิด
ตอนนี้เลย
The darkness is attacking one of your structures.
น่าจะต้องมาสักคนแหละไฮโลอะไรเงี้ย
เออมึงต้องมาสักคนหนึ่งดิ
เห็นแล้วเล่นเลยนะตัวอะไรก็เอานะ
อืม
พี่บอลบิงทันใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าสเกลเดินดูพวกมึงอยู่นะ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย อยู่ตรงนี้ก็ได้เอ้ย ตาย
เอ้ย
หอยมา
เนาะ
กูตีสเกลไว้ดิบอล
ตีเหี้ยเลยแหละแล้วทำไมมันเห็นกูอะ
ไม่รู้มังกรกูตีแรงมาก ดัดไงดัดดัด
ไม่ไม่ไม่
ป้อมเปล่าเข้าป้อมเปล่าเมื่อกี้
มันล็อกกูอะ กูยืนตรงนี้ป้อมเห็นเหรอ
ระวัง
พี่บอลไพโลเห็นพี่นั่นไงวาด
มีหวาด
Serial killer.
แน่นอนมีหวาดละ
กีกาจะให้บิงเข้าไพโลไพโลบิงเข้ากล่องอย่างนี้ชัดเจนวาด
อืม
ระวัง
มังกรมาดันป้อม
โอเคตรงนี้มีหวาดนะ
ระวัง
ถ้ากูไม่อยู่ใกล้ไม่ตีนี่หว่าลืม
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
ไล่ตบไอ้เหี้ยนี่ เอ่อกดเหตุ พกหวัดฟ้าละกัน
ที่สอง
ฮะ
สองทีครึ่งหลอด
มึงเล่นคีย์ปะ
เออก็กำลังทำ
ไพโลกลางว่ะ
ที่มันลง
กูนี่คีย์เอง
เจอมันตรงนี้อ่านนั่น
เฮ้ยวาสเกล สวย
บัฟหน่อยบัฟหน่อย
แก้วาก่อนแก้วาแก้วาต่อได้นะ มีวาฟ้าอยู่อีกอันหนึ่งอะให้กูปักไหนข้างบน
เฮียมาตีป้อมทีนึงดิ ล่อตีน
นี่วาสเกลมาเลยมาเลยมาเลยเล่นได้เล่นได้ ไพโลอยู่กับแซน
Ultimate Aider.
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
สวยบอล
ตีนนะไอ้เหี้ย
ダブルタップ。もう好きになった？
เฮ้ยพี่บอลตันได้เปิดดัดดิ
ดัดดิ อ๋อฮะกูตายฟรี
สวย ได้อยู่
มันตีไม่ได้พี่ไม่กดดัดแต่พี่ไปกดบัฟทำไมลูก
Slay the darkness.
ไม่ได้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  คือเมื่อกี้ไอ้ปอมมันไม่ตายไงถ้าถ้างั้นไอ้ปอมมันจะไม่ตาย
พี่ตันโดนด้วยนะ ถ้าพี่อันนี้ผมโดดได้พี่กดดัดอ่ะ
ยังมันอันติไปนะ
ตีระวัง ดูให้อยู่
เออกูก็ดูอยู่
อันติ
ตีละ
ได้แล้วเนี่ยหอยดูผมตีดิ
อ่าแต่ไม่โดนแบบนี้หอยตายดิ
หอยตาย
Slay
อันนี้เผาเออ
Light them up.
กูดูระวัง
มังกรตบอยู่
เรียบร้อยโดนเฟีย
Legend of You are glimmering.
เดี๋ยวก่อน
กด skill สามในคลิปนั้น
อือฮืออันนี้ก็
Legend of Light them up.
Legend of Light เหมือนกัน
ระวัง
หารีเฟรช
เมื่อหอยอยู่ขั้วโลกเหนือก็ warp ได้
เฮ้ย
ล็อกได้
เฮ้ยเพื่อนไอ้นี่ให้
ระวัง
แตกวะน่ะ
ตายอยู่เนี่ย
ตายกำลังไปพี่ดักไพโลเจอไพโล
ที่ไม่ส่องก่อนเรียบร้อยตาย
กำลังมากำลังมากำลังมาเอามาเล่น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 
มี ต่อเป็นจังหวะด้วยไอ้ที่นะ
Serial killer. Double serving.
ได้
น่าจะได้ไล่หอยยาวเลยกูอะ แม็กดาวเลยไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่หมุนก็ตาย
หมุนก็ตายไม่หมุนก็ตาย
My brilliance is blinding.
ระวังสเกลเกินนะ
เออรู้แล้วกูยังไงถ้าตายก็ตายก็ขอฆ่ามันไป กูน่าจะได้นี่
Light them up.
เออ
Why can't we be friends? Why can't we be friends?
ไม่มีเงินซื้อไอป่ะซื้อไอหน่อยดิ
มีเจ็ดสิบบาทได้ไหมติดไว้ก่อน ผ่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวต้องมีของพวกมึง
เดี๋ยวก็คิวคืนให้อะไรเงี้ย
โอ้โหห่วยเอ้ย
ไม่พี่ไปทำไม
ข้างบนมันมืดพี่
Like taking candy from a baby.
มันลึกไปถ้าไม่ได้ให้ผมเดินอะแมปก็ไม่มีหวัด
กูปากหวาดฟ้าโซนนี้อยู่
ที่หวัดอยู่ครบ ทั้งฟ้าทั้งส้ม
ป้องกันสิ่งก่อสร้างนี้
ปล่อยเลยกำ
เอ้ยใครวาร์ปลงเนี่ยเฮียโคตรซ่า
วอล์กมาดู
เผื่อแม่งมาข้างหลังอะ โอ้โหเข้ามาวาดอย่างนี้
The Hellborn have
อ่ะโอ เค
ตัดไว้ให้
descended upon a Legion tower.
ダブルタップ。
สเกลสเกลเจ็บแบบบอล
もう好きになった。
ไม่ได้แล้วมองไม่เห็น
มันเห็นกู
シリアルシンガーアットドリック。
ได้ใช่ไหม
ลาไปโลต่อ
เออเดินไปหาไพโลแล้วนะกูอะ
ไพโลไพโล
มังกรมามังกรมาตัดบิงเออมังกรกูหวดหน้าไปที
เฮ้ย
งั้นดันงั้นดันไปดันกลางไป
เล่นกลางเลยได้ไหมเพื่อน
ไปกลางไปกลางอันตีเหลือทีนึงอะ เนี่ยความเหี้ยของมันเพื่อนๆ <laughs> อย่าวิ่ง มังกรก็ตีแรงอันตีลงมาก็ขัดได้
โอ้ในฮาวตีแรงมากเลย
มีใครซื้อฟ้าบ้างไหมเนี่ย
นี่จะรัด
ไปบัฟให้ปอนที่บอล
หวานสเกลเยอะไอ้เหี้ย
เออ ทำไมกูเล่น Hellbringer ทีไรแม่งเล่นร่างเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องร่างนี้หรอกมีร่างนี้ร่างเดียวแล้วมั้งไอ้ที่ที่มันกดแท็บไม่ได้ เฮ้ยเอาแม่งเลยก็ได้พี่
ซื้อเกิดหมดเลยวะซื้อเกิดหมดเลย
ไพโลไพโลโดน smoke ไพโลโดน
เกิดหมดเลย
smoke เข้ากูนะ กูไม่รอดอยู่แล้วกระตุกเหี้ยอะไรไม่รู้อ่ะ
กระตุกเหี้ย
レジェンダリーダブルタップ。
เออสวยบอล กระตุกอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยมันซื้อซื้อแบบซื้อยับหมา
เล่นดีกันจังวะ
เราแหลกกลับไปก่อน
มาตกมังกรเนี่ย
ประตูผมใช่ไหม
A Hellborn barracks has fallen to the
ได้แหลกได้แหลกได้แหลก
แต่ว่าออกเขียวไม่กดเลย
darkness.
เก็บไอมาดิพี่บอลเก็บไอ
อ่า
ระวัง
บัฟมาดิพี่บอล
พี่ต้องบัฟให้ตัวเองเรื่อยๆเลย ถอยเลยถ้าจะเข้า
ทำไม่ได้
รุ่นแรงไง
Light them.
สเกลไม่อยู่ใช่ไหม
น่าจะอยู่นะแต่ไม่รู้อยู่ไหนแค่นั้นแหละ
เอ้ย
หุยก็ตายเลย
สองพัน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ได้แล้วนะบอลอ๋อเรียบร้อย
The darkness is attacking one of your structures.
พี่บอลพี่บอลบัฟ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 มา ผมวาดไว้ก่อน
กูออกเขียวเออ มาค้ำแมงฮาคอนกูออกเขียว ฆ่าเสร็จกูกดเขียวแม่ง
โอ้โหเลือดเต็มปิ่ม
ไอโลเลือดเด้ง
Why can't we be friends?
Like taking candy from a baby.
ตายแล้วมึง
ไอโลไม่รอด
ไม่ได้กูเอาเอาเอาตีแมงมัดอยู่ ตัดบิงตัดบิง
บิงไม่ได้
ไอสัตว์แท็บเล็ต
บิงไม่ได้เลย
เผาเผาเผา หมอบกูก็ยืน
ยืนน่ะ
เอานำไปตวงก่อนเดี๋ยวแม่งเสียบ อ่าเสียบทางนี้ปะ เดี๋ยวกูไล่ยาวอ่ะ
ได้ บี เค บี แล้ว
อ่ะตาย <laughs>
อายอาย
เอาตีทิ้งนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเออตีเลยตีเลย
เอาเอาไงเอาไงกูตีนะ
ตีไปเลย อยู่ล่างใช่ไหม
Serial killer.
อยู่ล่างตาย
แต่ก็ระวังไม่ใช่สเกลนะที่กูบอกเมื่อกี้
มันดัก
เอ้า
เมื่อกี้ไพโลกับไอ้นั่นแต่เผื่อมีสเกลด้วยไง
นึกว่าสเกล
หลังหลัง
หอยหลัง สเกลอยู่ไหนวะสวยปอนตบไพโลแล้วสเกลหลังสเกลหลัง ต่อเลยปะ
อือหือ แล้วโดนกู
Why can't we be friends?
กูเมียนติ
ダブルタッ
อ่ะ
กูตัดตัดให้
ได้
プ。
มีแค่ทีเดียวนะ สเกลจะตาย
シンガーハットトリック。
คิดว่าตายคิดว่าตายคิดว่าตายเออ สวยสวยสวย
แค่นี้
The light is redeemed.
เอามังกรแทงล่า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 ง
The path to ascension
ซื้อไหมมีซื้ออีกไหม
is clear.
มาแทงเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีซื้อแล้วกูมังกรแทงให้ อัพให้ให้แสนเลยพี่บอลเดี๋ยวลืม
The Legion have descended upon a Hellborn tower.
บัฟให้มังกรผมเลย บัฟให้มังกรผมเลยบัฟให้มังกรผม
A Hellborn barracks has fallen to the dark. A Hellborn barracks has fallen
ทำเป็นกลับนะกูอะ กูรอบ้าน
เออ
to the darkness.
มันมันไม่เกิดไปเอาบนได้นะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเลย
เดินตามมาเดินตามมา
ไอ้เหี้ยอีกนานเลยสัส
ก็บอกแล้วไงมึงมาตีบ้านดีกว่า damage ทั้งนั้นมึงอะ บัฟมาพี่บอล
ตัวอะไรจะถึง
รับให้มังกรไป
โอ้ดู
ได้แหลกนะเนี่ย
The Legion have
รอฆ่าโอดู
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
descended upon a Hellborn tower.
ไม่มีอันตีนะกูอะ
วิ่งออกเลย
A Hellborn barracks has fallen to the darkness.
พี่บอลไปเล่นไง บอลตัดไว้บิงตันได้นั่นน่ะ
บิงตันได้ตาย
เอาแหลกให้แตกเลยทีเดียวเองแหลกเดียวเอง
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ไอ้ปอนตายหาแล้ว
The dark matter A Hellborn barracks has fallen.
ไม่มีช่องเก็บหายเนี่ย
ตันมันสักทีดิ แล้วก็แหลกเฮียอะไรไม่รู้
ไปแล้วพี่ไป
โดนเฟียโดนเฟีย ไม่มีอันตีอะ
ตายไหนวะ
โคตรแหลกเลย
เอาไปแซนเอาไปแซนไป
กดอะไรก็ไม่ไปเฮียวิ่งจะไปหาเขา
ให้แซนไปแล้วใช่ไหม
มันตายอ่ะแซนอ่ะ
ฆ่ามันมัดดิ
ไอสัตว์เอ้ยสองวิ เออได้อันตีไว้ทีหนึ่ง มับเข้าให้มังกรกู
Light them up.
หายสองลูก
Why can't we be
ทั้งแม่งปล่อยไว้
ได้คิวได้ไงวะ
friends?
แต่น่าจะ จี จี แล้วเพื่อนเกมนี้ โอเค Hellbringer มานี้นะผมก็อย่างที่บอกนะผมถ้าผมเจอ Hellbringer ผมก็รับมือยากเหมือนกัน อ่ะประมาณนี้ผมตัวโกงตลอดกาลตลอดชาติและคงตลอดไป ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย